พี่สื่อมวลชนนะคะ ดิฉันรภัสสร นิยโมสถ ผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลค่ะ ตลอดเวลาเกือบ 4 เดือนนะคะ ที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทน ปัญหาหนึ่งที่ดิฉันและเพื่อนสสพรรคก้าวไกลได้รับร้องเรียนมาอย่างต่อเนื่องเลยคือปัญหาเกี่ยวกับน้ำประปาค่ะ และปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำประปาคงหนีไม่พ้นเรื่องของคุณภาพน้ำประปาที่ขุ่นแดงไม่ใสสะอาด ไม่ได้คุณภาพนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของปริมาณของน้ำประปาเนี่ยไม่เพียงพอที่จะใช้ในการอุปโภคบริโภค พี่น้องประชาชนหรือพี่น้องสื่อมวลชนหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมสสถึงไม่ไปแจ้งกับการประปาล่ะ ดิฉันต้องขอแจ้งว่าในความเป็นจริงนะคะ ประเทศไทยขณะนี้เนี่ยหลายจังหวัดส่วนใหญ่ของประเทศไม่ได้มีประปานครหลวงเหมือนที่กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลไม่ได้มีประปาส่วนภูมิภาคเหมือนหัวเมืองใหญ่ๆ ประปาที่พี่น้องประชาชนใช้อยู่ในทุกวันนี้ก็คือประปาที่หมู่บ้านดูแลกันเองนะคะ ประปาที่อบต.ที่เทศบาลดูแลกันเองนะคะ ซึ่งหากเราไล่ดูการแก้ไขที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบว่า รัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะได้มีการอุดหนุนงบประมาณลงไปเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ แต่ ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ ทำมาอย่างต่อเนื่องในอดีตเนี่ยก็ยังไม่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องในเรื่องของน้ำประปาได้เสียที อีกหนึ่งเสียงที่สะท้อนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ เรื้อรังคาราคาซังมาเนิ่นนานแล้วก็คือการได้เฝ้ามองการหารือ3นาทีทุกๆสัปดาห์เนี่ยค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้เห็นตลอดทุกๆสัปดาห์คือการที่เพื่อนสมาชิกจะต้องนำปัญหาเกี่ยวกับน้ำประปามาหารือกับประธานสภาทุกครั้งเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าการอุดหนุนงบประมาณลงไปเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ แต่หากเราพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงสาเหตุแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปัญหาของระบบประปาเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่จะต้องแก้ไขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของผู้ดูแลขาดความเชี่ยวชาญนะคะในการดูแลระบบประปา ปัญหาเรื่องงบประมาณที่ ประปาเนี่ยไม่มีในการจะจัดสรรซื้อสารคลอรีน ไม่ว่าจะเป็นสารส้ม สารคลอรีน หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะ ปั๊มน้ำท่อน้ำแตกอย่างเงี้ยก็ไม่มีงบประมาณในการซ่อมบำรุง ปัญหาการตรวจสอบมาตรฐานนะคะ ไม่ต้องรอให้มีการสุ่มตรวจ แต่ว่าคุณภาพมาตรฐานเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบทุกวัน สุดท้ายค่ะคือปัญหาการใช้ประปาผิดประเภท แหล่งน้ำผิวดินเอาไปใช้กับระบบกรองบาดาล แหล่งน้ำที่เป็นบาดาลเอามาใช้กับประปาผิวดิน พวกนี้เป็นต้นนะคะ และด้วยเหตุนี้ดิฉันและเพื่อนสส จากพรรคก้าวไกลที่ต่างได้รับฟังปัญหาและความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจึงมีมติร่วมกันว่าเรา จำเป็นที่จะต้องยื่นญัตติด่วนครั้งนี้ เพื่อศึกษาหาแนวทางในการบริหารจัดการน้ำประปาทั้งระบบ ตั้งแต่การจัดสรรน้ำดิบ การผลิต การให้บริการ การควบคุมดูแลคุณภาพมาตรฐานของน้ำประปา เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงในชีวิต ปีนี้ปี 2566 แล้วค่ะ พี่น้องคนไทยควรจะได้เข้าถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพใช้เสียที เพราะน้ำคือชีวิต ขอบคุณค่ะ ที่มัน คุณภาพไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะ เหล่านี้คือความทุกข์ร้อนที่พี่น้องประชาชนได้รับมาตลอดหลายสิบปีนะคะ ก็ วอนพี่ๆสื่อมวลชนช่วยกันติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าทางสภาจะผ่านญัตตินี้แล้วก็เห็นชอบให้มีการตั้งกมธ.วิสามัญขึ้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ตัวนี้เป็นญัตติในการให้ตั้งกรรมการศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ส่วนตัวพรบเนี่ย เดี๋ยวจะมีการยื่นตัวนั้นก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพน้ำเดี๋ยวก็คงจะมีแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางในการศึกษาการแก้ไขปัญหาประปาทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประปาหมู่บ้าน ประปาของท้องถิ่น ประปาส่วนภูมิภาคและประปานครหลวงค่ะ ก็ถ้าผ่านสภาแล้วก็คงจะต้องมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะมานั่งดู แนวทางการแก้ปัญหาเข้ามานั่งในกรรมการด้วยค่ะ คิดว่าถ้ายื่นญัตตินี้เข้าไปนะคะ มันเป็นการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนหวังว่า เพื่อนๆสมาชิกคงจะไม่เล่นเกมการเมืองกับเรื่องนี้ค่ะ ไม่ผ่านก็ยื่นอีกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ การแก้ไขที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบว่า รัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะได้มีการ